กับทางด้านคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ หรือพี่เด็กแนวนะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่จากบล.คันทรี่กรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
สวัสดีครับคุณนภพรครับ
อืมค่ะวันนี้ตลาดมีแบบตลาดแดงๆแบบนี้มีหุ้นแนะนำบ้างไหมคะ
ครับ ตลาดแบบนี้เนี่ย
<laughs>
ดูแล้วเนี่ยหุ้นใหญ่หมดแรงนะครับ
หมดแรงอืม
เอ่อใช่ครับดูจากมีหลายปัจจัยนะคุณนภพรปัจจัยหนึ่งก็คือว่าค่าเงินบาทอ่อนค่าเป็นวันที่ห้านะครับ
ค่ะ อือฮึ
นะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สองคือคือค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าเนี่ยว่าเงินดอลลาร์มันแข็งแข็งขึ้นมาเกิดจากการที่มีการวิตกกังวลว่าอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยเดือนเมษายนนะ
อือฮึ ค่ะ
เงินบาทอ่อนค่าเร็วมากครับห้าวันรวดๆเลยอันที่สองคือราคาน้ำมันเริ่มลง
ค่ะ
นะครับอันนี้ต้องระวังหน่อยแล้วก็อันที่สามคือว่าตลาดหุ้นรอบบ้านเนี่ยเริ่มมีแรง
อืม
take profit ออกมา
อ๋อ
นะฮะ ทั้งหมดนี้เกิดจากความกังวลเรื่องของราคาน้ำมันเป็นหลักเลยเพราะว่าการประชุมในเดือนหน้าเนี่ยก็คาดว่าอิหร่านไม่น่าจะเอาด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะยังไงนักลงทุนก็หุ้นใหญ่ๆงั้นเรามาระวังนิดนึงปรับลดน้ำหนักบ้างนะครับ
ค่ะ <chuckles>
มาดูหุ้นที่
เล็ก
ต้องกลับมาเป็นหุ้นเล็กแล้วล่ะตอนนี้เพราะตลาดหุ้นใหญ่เริ่มไปไม่ไหวนะครับหุ้นเล็ก
<chuckles> ค่ะ
หุ้นกลางๆก็ยังพอได้บางตัวที่ยังไม่ขึ้นนะครับ
อือฮึ
ผมเมื่อวานเมื่อวานก็ให้หุ้นกลางไปแล้วยกเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงเมื่อวานให้หุ้นอะไรให้อาร์ซีฟานะครับตอนนี้ยังโอเคอยู่นะครับ
อาอาซีฟาค่ะ
เมื่อวันอังคารให้หุ้น อี ซี เอฟ ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังดีเป็นหุ้นที่ดีอยู่เลยเมื่อวันจันทร์ให้หุ้นไวส์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่
ค่ะ อือฮึ ยังโอเคอยู่นะคะ
นะครับพวกสองตัวที่ให้ถือว่าใช้ได้หมดเลยครับ
ค่ะ
วันนี้มาให้หุ้นตัวหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะมีปัจจัยบวกเรื่องของการลงทุนจากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ผมว่าน่าสนใจหุ้นตัวนี้ก็เคยให้มาเป็นรอบๆเหมือนกันนะตัวนี้ก็คือตัว
อืม
ไอ อาร์ ซี พี นะครับ
ไอ อาร์ ซี พี นะคะ
อย่าจำผิดนะครับ ไอ อาร์ ซีพี
<chuckles> สับ <chuckles>
ตัวนี้เป็นเป็น ไอ ซี ที นะฮะ
ค่ะอ๋อ
ไม่ใช่เป็นปิโตนะครับ ไอ ซี ทีนะครับราคาตอนนี้อยู่ประมาณ
<chuckles> ค่ะ ห้าบาทห้าสิบตังค์
ห้าบาทสี่สิบห้า ห้าบาทห้าสิบ ห้าบาทห้าสิบห้าแถวนี้นะฮะ
อา
ตัวนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาจาก
ๆค่ะ
กลุ่มทุนต่างประเทศนะเพราะว่าทางบริษัทเองก็มีการดีลกับพวกเกาหลีอยู่นะครับซึ่งคาดว่าน่าจะอาจจะมีธุรกิจเพิ่มเติมเข้ามาผมว่าน่าสนใจแล้วก็
อืม ค่ะ
ไอ อาร์ ซี พี เองเนี่ยเป็นผู้วางระบบ ไอ ซี ที ด้วยนะฮะราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยเพิ่งมาวันนี้นะครับเพิ่งมาวันนี้วันแรกๆด้วยนะครับหลังจากที่ราคาเงียบมานานแล้วก็ถ้าเกิดดูกราฟเนี่ยนะฮะคุณนวร
ค่ะ แรกๆด้วย ค่ะ ค่ะ
ตัว ไอ อาร์ ซี พี เนี่ยกราฟมันยกฐานขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ
ยกฐานขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าดูจากกราฟวันนี้เนี่ย
อือฮึ
ผมว่ารอบนี้น่าจะเห็นแถวแถวหกบาทครับ
หกบาท
มีลุ้นเลย ครับแนวต้านหกบาทติดไม้ติดมือไปผมว่าตอนนี้หุ้นไซส์นี้นะครับห้าหกบาทตอนนี้น่าจะเริ่มกลับมาเล่นแล้วครับเพราะตลาดนั้นพักตัวจากหุ้นใหญ่
ค่ะ อ๋อ
นะฮะกลับมาดูตัวนี่นะห้าหกบาทนะฮะ
ค่ะก็พอได้อยู่นะ
หนึ่งตัว ใช่ อาร์ ซี พี นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ฝากอีกตัวหนึ่งนะ
ว่าวันนี้มีสองตัวเหรอคะ
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวตัวนี้เป็นตัวเล็กนะฮะ
ค่ะ
เป็นตัวเล็กเพราะว่าเพิ่งคุยกับทางผู้บริหารมา
ค่ะ
นะฮะตัวนี้น่าสนใจ
อือฮึเดี๋ยวค่ะพี่เด็กแนวขอนิดนึงมีจุดคัดร้อนไหมคะสำหรับตัว ไอ อาร์ ซี พี
ไอ อาร์ ซี พี นะครับจุดเราถ้าเกิดห้า
ค่ะ
ห้าบาทสามสิบแล้วไม่อยู่ cut loss ครับ
โอเคห้าบาทสามสิบค่ะ
ครับ แนวต้านหกบาทนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวแถมตัวแถมเนี่ยผมคุยกับผู้บริหารมาคือบริษัทเนี่ย ไม่ได้พูดถึงธุรกิจรู้เลยฮะ
นะฮะ
บริษัทเนี่ยเขาเผาไอ้ตัวนั้นอยู่ฮะเครื่องเคลือบฮะ
H
จำหน่ายเครื่องเคลือบครับ
เอช พี ที ค่ะ
เอ
ใช่ไหม
โฮมพอตเตอรี่
เอช พี ที อ๋อ
เหตุผลเพราะว่าเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทผลประกอบการไม่ค่อยดีเนื่องจากว่า ระบบเตาเผาของเขาที่เขาสั่งมาใหม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีปัญหาเรื่องเชื้อเพลิง
อืม
คือเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นระบบเก่า
ค่ะ
พอเผาไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันไปทำให้เครื่องเคลือบเสียหาย
อื
นะฮะ
ม
ใส่เข้าไปหนึ่งร้อยออกมาห้าสิบใช้ได้ห้าสิบเสียห้าสิบนะฮะ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองแต่ว่าระบบใหม่ติดตั้งแล้วคุยผู้บริหารว่าติดตั้งจบแล้วเสร็จแล้วเป็นระบบเชื้อเพลิงใหม่ ซึ่งระบบเชื้อเพลิงนี้ทำให้
อืม
ทำให้เตาเผาเนี่ยผลิตสินค้าได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
และ ทำให้สินค้าเดิมที่ค้างสต็อกอยู่ที่เสียหายเนี่ยสามารถจะหลอมกลับมาใช้ได้ใหม่ เท่ากับว่าบริษัทจะมีผลประกอบการโตขึ้น
อ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับจากครึ่งปีไปนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้เยอะอยู่นะคะ
คือคือของเดิมกลับมาครบร้อย
อือฮึ
ของใหม่ที่เสียไปเอากลับมาเอากลับมาแก้ซ่อมได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะตัวตัวโฮมพอตเตอรี่ผมว่าปีนี้ turnaround แล้วครับ
อื
นะลองลองดูนะครับหุ้นแบบนี้
ม ก็ราคานี้เลยเนาะ
ผมว่าน่าจะมีรอบในการเล่นครับก็ ราคานี้เลยไหมราคานี้เลยครับราคาไม่แพง
<chuckles>
นะครับแนวต้าน เอช พี ที นะครับอยู่ที่หนึ่งบาทยี่สิบสี่นะครับ
ค่ะ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ค่ะ
แล้วก็แนวหนีนะฮะ
แนวหนี
ถ้าเกิดหลุด หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งค่ะ
ยอมครับ ครับถ้าก่อนเรามีสองตัวนะครับ ไออาร์
ได้ค่ะ
ซีพี ไออาร์
กับเอชพี
ซี พีห้า บาทกว่าหุ้นกลางนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โฮมพอตเตอรี่หุ้นเล็กราคาบาทกว่าสองตัว
สองตัววันนี้ค่ะ
ครับทิ้งท้ายสัปดาห์นี้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณรณกฤตสารินวงศ์หรือพี่เด็กนาของเรานั่นเองค่ะ ก็ได้ให้หุ้นไว้ สอง ตัวด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้หุ้นตัวแรกก็คือหุ้นของ ไอ อาร์ ซี พี นั่นเองค่ะ ก็ให้